เข้าเวรวันเสาร์ด้วยนะคะ ก็ อืม ไม่ได้ใส่แว่นตา เข้าเวรบรรณาธิการข่าว ตื่นกันหรือยังคะ เอ้ย ไอ้เนี่ยมันตกแล้วมัน แล้วมันหลุดเห็นไหม ยังไม่มีคนเข้ามาเลยแสดงว่า แสดงว่า ยังไม่ตื่นกันใช่ไหมคะวันนี้วันเสาร์ เชิญใครดีอะ ไม่ต้องเชิญละเพราะเดี๋ยวเราก็จะต้องไปนี่ล่ะ เข้ามาทักทายนิดหน่อย เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องไปห้อง ห้องออนแอร์ เจ็บหูอ่ะ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ตรงหูนานก็เลย กลัว กลัวว่าเดี๋ยวถ้าไม่ใส่นานๆไปแล้วมันจะ มีอะไรหรือเปล่า ทำกาแฟกินเอง เมื่อเช้านี้ ตอนออกมาจากบ้าน คุณคุณแฟนเขา ต้มน้ำ ไม่หรือว่าทำแบบนี้ ออกไหม ว้า ออกด้วย เช็คเช็คเช็ค กาแฟดำใส่น้ำผึ้งทำมาจากบ้าน เป็นไงกันบ้างคะ เช้านี้กล้วยกล้วยท่ายางพูดภาษาเพชรดีกว่านะพูดภาษาเพชรดีกว่า เมื่อเช้านี้กล้วยท่ายางก็ออกมาเดิน เดินออกกำลังกายในหมู่บ้านเดินไปเจอ พี่คนที่ เขา มาเดินด้วยกัน ไม่เจอนานนานได้ถามสารทุกข์สุขดิบเขา เดินได้ห้ากิโล เนี่ยประหยัดไปได้ต้องห้าสิบบาท มันรสรสชาติยังไงบ้าง ทำเองง่ายๆนะคะ ก็คือ นี่ ทำเองง่ายๆ อันนี้คือโต๊ะทำงานนะคะ อยู่ช่องเก้าอสมทวันนี้เป็นวันที่เข้าเวรบก บกข่าว อยู่ยาวไปถึงสองทุ่ม หืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวไปใส่ อีก อร่อย เนี่ยเสร็จแล้วก็ ทำน้ำแข็งเพิ่ม เนี่ย ทำน้ำแข็งเพิ่ม มันพอดีพอดีเลยนะมันก็ สอง สามเหมือนหยอดขนมครก สี่ ห้าหก เจ็ดยังไม่ได้แต่งหน้าเลย มาหน้าสดมากเลยเนี่ย ก็วันหยุดก็ไม่แต่งอะไรมากหรอกแค่ ทากันแดด แล้วก็ทาแป้งแป้งแป้งฝุ่น นี่จะให้ดู เรามีตู้เย็นด้วยมีตู้เย็นส่วนตัว ซื้อเองนะคะ มีตู้เย็นส่วนตัว ตึ้งตึ้งตึ้ง นี่ ตู้เย็น ฝาเสีย ว่ายังไงเนี่ย ข้างบน แล้วก็มีกับข้าวมาเต็มเลย เดี๋ยววันนี้กลางวันจะต้มผักกินแทนข้าวเอาไว้แช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยววันนี้ก็กิน อันนี้ ใช่ ผัก ไข่ต้ม แล้วก็ เมื่อคืนไปเดินงานมามีซื้อรถด่วน ครับมีนมสิคะ มีขนมปัง ที่ตัวจะกิน แล้วก็มีหมูฝอย ขโมยของลูกชายมาเห็นอยู่ในตู้เย็น ไม่เห็นเขากินกันเลย กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ไปเอามา มีส้ม ส้มอยู่สี่ลูกเห็นไหม ก็ได้อยู่ มันอยู่ยาวไงขี้เกียจออกไปข้างนอก แล้วข้าวนี่ไม่รู้ว่า ยังกินได้ปะข้าวธัญพืชเก็บไว้ ข้าวธัญพืช หมดแล้ว อันนี้ของกินเล่น ข้างบน กินขนมปังกับ กับกาแฟนิดหน่อย เราต้องกินยาด้วย เป็นผู้สูงวัยแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของ ความดัน ความดันกับคอเลสเตอรอลมีใครเป็นบ้างอะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดภาษาเพชรก็แล้วกันเนาะ คนที่เข้ามาคงเป็นเพื่อนกวยที่อยู่เพชรบุรีใช่ไหม นี่ยังไม่ได้ทาแป้งเลยเนี่ย นี่คืออุปกรณ์ ชาร์จแบตต่างๆนะคะ อันนี้ก็ อุปกรณ์มากมาย แล้วก็ยายาอยู่ไหน เอ๊ยยาน่าจะอยู่ที่นี่ ทำอะไรกันบ้างตื่นเช้ามาแล้ววันนี้วันเสาร์ คงจะหยุดพักผ่อนกันนะแต่วันนี้กวยต้องเข้าเวรโอ้ยเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก่อนนะ ดูว่ามีอะไรเปล่า อ่ะย้ายย้ายไปตรงนี้ ย้ายไปตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่มีขนมปังเมื่อคืนไปเดิน ในงานมาแล้วซื้อขนมปัง ขนมปังแล้วก็มีแซนด์วิช ลองท้องไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้อง ไปเลือกข่าว ออกข่าวต้นชั่วโมงช่องเก้าอสมท ตอนสิบโมงดูด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวขอเข้า เฟซบุ๊ก ก่อนนะ เอ้ย เปิดเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ยังไม่ได้ใส่แว่นตานะคะไม่รู้ว่าใครเข้ามาแล้วก็กดกดดาวให้ด้วยกดหัวใจ กดหัวใจ ฉันนั้นคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งแกร่งกว่าที่ใครฮัลโหลสวัสดี เข้าเวรทุกเสาร์เลยเหรอ ทักทายน้องนักข่าว
อะไรนะคะ
เข้าเวรทุกเสาร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันของคนสวย
อ๋อเป็นวันของคนสวย
ใช่ไหมล่ะก็เราสวย
yes ตาย อวยกันเองแต่เช้าเลย <laughs> จะกินอะไรดีเนี่ยอยากกินอะไรโดนัทไหม
เราจัดปาร์ตี้อะ ส้มตำไม่เอาแล้วเรากินแบบพิซซ่าดีไหมคะ เป็นอาหารอิตาเลียน
พี่ว่าพวกพิซซ่านะไม่ดีหรอก
อ้วนกินตั้งสองโล
แล้ววันนี้ไปไหนตกลงวันนี้มีมีมีหมาแล้วเหรอ
ยังค่ะ วันนี้ยังเงียบมากเลย เพราะว่าเรื่องทนายแก้วก็ยังไม่มีอะไรต่อเรื่องทนายเดชาก็
มาใกล้ๆหน่อยพี่ตะโกน
ไม่
กำลังเมาส์กำลังเมาส์เจอน้องนักข่าว
เรื่องทนายแก้วก็
เมื่อวานไปทำเองป่ะ เขาพูดมันนี่พี่กำลังไลฟ์สดอยู่มันนี่มา นี่นี่ขอแนะนำสาวสาวงามนะคะ อ่ะสวัสดี
สวัสดีคะ
เป็น่ใครเป็นใครบอกพูดไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งเปียธิดานะคะ เป็นนักข่าวสายสังคมอาชญากรรมช่องเก้าค่ะ
อ่าฝั่งนั้นของตัวสวยนะคะ สามารถที่จะจัดลำดับได้ค่ะเมื่อก่อนมีเขาจัดลำดับใช่ไหมนิ้ง
ใช่จะมีนางฟ้าไม่ติด
เราก็ติดไหม
เพราะว่าไม่เป็น
ไม่ติด
introvert ค่ะ ไม่รู้จักเพื่อนเลย
introvert เหรอ
ใช่
อ่าเล่าซิเมื่อวานนี้ที่ทนายทนายแก้วเมื่อวานนี้เขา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 
อืม แต่เขาอีกเอาเขาอีก
เขาให้สัมภาษณ์ เขาอีกไหมเขาให้สัมภาษณ์ยาวมากเลยเนาะ
เก้าอี้หนักมาก
นี่นี่เอาเอาของเธอมันด้วยก็ได้นะ เนี่ยมาแชร์นี่เนี่ยอ่ะ นี่เห็นไหมพี่มีสองอัน นี่น้องเขาก็มี TikTok นะ
เอาอ่ะเอาเอาเขาไม่ได้
ไม่ไม่ต้องก็ได้อันนี้นี่อันนี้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 
ติดติดพี่
มันติดหมดเลย
หิวข้าวหนูจะไปกินข้าว
นี่พี่มีโดนัทไปกินโดนัทไปก่อน โอ้ย ไม่
ไหน
เธอ ก็เอาสูงๆหน่อย อ่ะ จะได้ไม่ต้องย่อ โอ้ยเมื่อวานพี่กลับไปบ้านก็ไปดูนะ
อืม
เขาพูดยาวเลยเนาะ
ยาวมากเขาแถลงยาวมากเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับนะยอมรับว่าเขามีการกอดการจูบกันจริง
เออกอดจูบกันจริง
อืมยอมรับแต่ว่าไม่ได้ล้วงไม่ได้จกเหมือนที่เป็นข่าวเขาอ้างว่าแบบนั้น
ไม่ได้รู้ไม่จกเหรอ
ใช่เขาอ้างว่าแบบนั้นแต่ว่าโดยฝั่ง
เหรอเราเราเราตอนเราฟังเขาเราเชื่อเขาไหม
วิน มันก็ต้องแบบฟังหูไว้หูอะเนาะพูดถึงเพราะว่าฝั่งผู้หญิงเขาก็ไม่ได้มีหลักฐานตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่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  เออเออฟังหูไว้หู อ๋อ มีแต่มีแต่ไลน์แชทไลน์หลุดมาแต่ว่าเขาไม่ได้อัดเป็นคลิปวิดีโอมาไหม
ใช่ค่ะประมาณนั้น ไม่ไม่มี
เออ แล้วตอนนิ้งเห็นหน้าสดเขาไหมหน้าผู้หญิงอ่ะ สวยปะ
เมื่อวานไม่เห็นนะไม่เห็นเลยเห็นแต่ในโซเชียลอย่างเดียวเลย
ไม่ปะ เออเป็นไง หน้าสวย
ก็สวยสวยเลย
สวยสู้นิ้งได้ไหม
อุ๊ยอาจจะน้อยกว่าไปหน่อย
น้อยกว่านิดเนาะน้อยกว่านิดหนึ่งนะคะ
<laughs> ล้อเล่นนะคะ
เดี๋ยวเอาแว่นมาใส่จะได้เห็นอะ
ใช่ แล้วทีเนี้ยเมื่อวานเมื่อวานไปคุยกับคุณจตุรงค์จงอาสาใช่ไหมคะเขาบอกว่า
เล่าเล่าเล่า เอ้ยเขาเป็นใครคุณจตุรงค์เนี่ย
ก่อนหน้านี้ เหมือนเขา
เขาเป็นเพื่อนเหรอ
เหมือนเป็นคนรู้จักกันค่ะ รู้จักทั้งสองฝ่ายเหมือนแบบคุยกับพ่อของ
อ่ะนั่งไปนั่งไปนั่งไป
คุยกับพ่อของผู้หญิงด้วยนู่นนั่นแต่เมื่อวานเขาก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับพ่อของฝ่ายหญิงนะเขาก็คุยกับของทนายแก้ว
อืม
เขาก็เล่าว่าทนายแก้วอะเล่าไม่เหมือนกันนะสองรอบ
อืมอันนี้ก่อน
ตอนที่เล่าให้เขาฟังอะมันอีกแบบนึง
อืม
แต่ว่าที่แถลงข่าวอะมันอีกแบบนึงเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
อืมกลายเป็นว่าอ้าวแล้วทำไมเล่าให้ฟังไม่เหมือนกัน
เออ
ทำไมทำไมถึงมันต่างกันเขาบอกว่า ตอนตอนที่เล่าเหมือนที่ทนายแก้วเล่ารอบแรกอะบอกว่า
อืม
คือร้านอาหารนะคะมันเป็นร้านที่เป็นกระจกเขาบอกว่าจะไปป้อนข้าวกันได้ยังไงในเมื่อร้านมันเป็นร้านกระจกอ่าคนอื่นเขาก็เห็นเยอะแยะแต่ว่าทนายทนายแก้วเมื่อวานที่แถลงบอกยอมรับว่ามีการป้อนข้าวกัน
อ๋อเป็นร้านกระจก อืม
อืมแสดงว่ามันไม่ตรงกันอยู่
ไม่ตรงกันเนาะ
ใช่
ทนายแก้วนะเขาเป็นทนายนะนิ้งเขาก็ต้องรู้ทีหนีทีไล่ยังไง
อืม อืม
เราจะพูดแค่ไหนอะไรยังไง แล้วเรื่องเนี้ยเท่าที่ฟังอ่ะนิ้งว่ามันมีนี่ไหม มันมีอะไรนะ มีเบื้องหลังเงื่อนงำไหม หมายถึงว่าอาจจะเป็น คือพี่เป็นนักข่าวเนี่ยเวลานั้นพี่ก็จะสงสัยอยู่แล้วถ้าเกิดพี่ไปเจออย่างเงี้ยพี่ก็ถามนะ
อืม
ใช่ไหม เข้ามาแล้วให้เขาขอใจเข้าใจเข้าใจเนอะ
เขาให้ขอหัวใจด้วยนะคะเข้ามาเข้ามาคุยทักทายกันได้นะคะอยากรู้ประเด็นอะไรสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวนิ้งจะตอบทุกคำถามเลย
ขอใจด้วยนะคะ อืม อืม
นี่เห็นไหมมีคนขอใจด้วย
เห็นไหมมีคนเข้าร่วมด้วยเฟน น้องเฟนอ่ะละอ่ะพูด
สวัสดีนะคะคุณเฟน
คุณพี่มองไม่เห็นอ่ะเล่าอ่ะทักทายเขาเล่าเล่าแล้วเล่าสิเดี๋ยวคุณพี่ขอ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณเฟน
อ่ะ
เช้านี้วันนี้หยุดกันไหมคะ แต่ว่าวันนี้นิ้งกับพี่ก๋วยต้องมาทำงาน
อืม งานงานที่เรารัก
งานที่เรารักค่ะ I love my job I love my job
I love my job
<laughs> I love my job
I love my job I love my job งานที่เรารักใช่ไหม
เป็นงานที่เรารักมาก
เออเพราะเราเกิดมากับการทำข่าว เราก็ต้องรักการทำข่าวขอทาแป้งก่อนนะ เฮ้ยสิบโมงเอาข่าวอะไรดีอะ นิ้งพูดไปก่อนเดี๋ยวพี่เข้าเข้านี่ก่อนหาแว่นตาไม่เจออย่าบอกนะว่าลืมลืมแว่นตา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ นี่นิ้งเพิ่งมาถึงสถานีนะคะ เนี่ยเราก็โดนดึงตัวเข้ามาอยู่ในไลฟ์สดเลยโดยที่แบบอะไรนะ
ไม่ตั้งตัว
ยังไม่ทันได้ก
บอกสิว่าสวยสวยมาสวยสวยมาก่อนแล้ว
ินข้าวเช้าเลย ไม่ค่ะ เพราะว่าทางออฟฟิศตอนนี้มีแค่สองคนก็เลยโดนดึงมานั่งอยู่ตรงนี้
เราอยู่กันที่อสมทช่องเก้า I love TikTok I love TikTok
ทุกคนตอนนี้ในในทีวีมีการ์ตูน
อ๋อเข้าใจไปได้สองร้อยกว่าแล้วเร็วถ้าได้ถ้าได้ถึงห้าร้อยเราจะเล่าต่อเร็วนิ้งบอกไป
ว้า ใช่ ถ้าถึง
อ่าเข้าใจให้ถึงห้าร้อย
อยากอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่า ใช่ ทนายแก้วเมื่อวานทำไมท่องแถลงยาวอย่างนั้นนะนิ้ง พูดยาวมาก
มีมีจังหวะที่น้ำตาคลอด้วยนะ
น้ำตาคลอเหรอ
น้ำตาคลอด้วยเหมือนจะร้องไห้เลย
นี่ เขาขอโทษครอบครัวเขากับลูกเขาด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่า
เออ
เขาก็มีลูกสาวไงคะ
อืม
อืมเขาก็มีลูกสาวของเขาเขาก็เลยเหมือน รู้สึกผิดพี่พิมพ์ มานี่แล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาเข้าเร็ว
กำลังกำลังจะเชิญเหยื่ออีกรายหนึ่งเข้ามาในไลฟ์นะคะทุกคนฝากกดใจให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นช่องของพี่ก่วยนะคะ
เร็วเร็วเร็ว ขอช่องของกล้วยท้ายางปกติพี่ก็จะพูดภาษาเพชรนะ พิมพ์วันนี้พอดีเป็นช่วงที่เจอน้องๆกำลังเรากำลังจะคัดข่าว
มาไลฟ์สดด้วยกันเร็ว
อ้าว
ใช่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่กำลังจะเข้ามานี่เป็นพี่พิมพ์
สวัสดีค่ะยังยัง
มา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 แนะนำว่าเราเป็นนักข่าวอะไรแล้วคน
นะคะ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์พี่พิมพ์เป็นนักข่าวการเมืองนะคะ
สวัสดีค่ะ
นักข่าว
อืม
นักข่าวการเมือง
การเมืองช่วงนี้ต้องมาเลือกตั้งต้องไปอะไร
ใช่
ใช
อย่างเงี้ย
ช่วงช่วงนี้กำลังดูเดือดเลยมีงานทุกวันเป็นไงบ้างคะพี่พิมพ์ช่วงนี้
่ เพิ่ง เพิ่งกลับมาจากคุณอภิสิทธิ์ไปหาเสียงกับคุณกรณ์ที่สาทรมาค่ะ
อืม อืม อืมเป็นไงคะ
เมื่อเช้า
ไปแต่เช้า
บรรยากาศเป็นไง
เลยเหรอเมื่อตอนเช้านี่เหรอ
ใช่ออกไปเมื่อตอนหกโมงเช้า
เออ
ไปถึงที่สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
อืม
เออ
เมื่อตอนประมาณเจ็ดโมง
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศคนเยอะไหมคึกคักไหมคะ
เยอะคนตลาดเยอะ
อืม <laughs> ประชาชนเยอะนะให้การต้อนรับอย่างดีเลย
เยอะเยอะ
เขายังเขายังเขา
ต้อนรับดีมาก
อืม
ยังชอบคุณอภิสิทธิ์อยู่เปล่า
เพราะว่าเพราะว่าเขตนั้นเขตเก่าเขาไง เขาเคยเขาเคยได้ส
อ๋อ
เดี๋ยวลอง
สทั้ง
ลองลองลองให้
ทั้งคุณอภิสิทธิ์ทั้งคุณกรณ์เคยเป็นสสสาทร
ลองให้ลอง
อ๋อโอ้ยแต่มัน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แฟนคลับเขาก็จะมีแบบ
ให้คุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาดูว่า
แต่แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
เลือกตั้งปีนี้จะเลือกพรรคไหน
ใช่ส่วนใหญ่ที่ไปวันนี้ก็เจอพวกสมาคมแต้จิ๋วไงไปถูกจุดไงแฟนคลับก็
เออสมัย
อืม
จะเป็นแบบมีอายุนิดนึงเป็นคุณป้าคุณลุงอ่ะใช่ใช่อุ้ยแล้วเขาตีแบดด้วยนะวันนี้
เออเขากำลังรำไทเก๊กกันอยู่ป่ะ มีแผนด้วยเหรอ
ใช่มีซีนตีแบดด้วยนะ
เออน้องน้องพิมพ์เนี่ยเขาเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เจอศึกหนักเลยศึกเลือกตั้ง
อืม
ใช่ได้มาได้จังหวะพอดี
มาได้จังหวะ
อืม
<laughs> เพิ่งเข้าโต๊ะการเมืองมาก็โดนเลย
แต่พี่ขอบอกเลยนะว่า จะเป็นประสบการณ์อย่างดีเลยมีโอกาสนะอยู่ๆเนี่ยมันเจอเลือกตั้งได้ไงถูกไหม
ค่ะ ใช่
อืม
แล้วเข้าใจกันให้ถึงห้าร้อย
ใช่
<laughs> ฝากกดใจให้ด้วยนะคะ
อุ้ย นี่
เคาะจอเคาะใจด้วยนะคะ
คนคนข้างหน้าสวยสุดเลยว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
มันก็ต้องแบบนั้นใช่ไหมคะทุกคนขอคอมเมนต์จาก
ไม่ ไม่ เราเราอย่าไปบอกแบบนั้นเราอย่าไปชมกันเองเยอะเดี๋ยวเหลิง
ใช
เขา
่
I love TikTok ฮะ
บอกว่ากล้องมันดี
ใช่ I love
<laughs> เขาบอกกล้องมันดี
นี่เรายังเรายังไม่แต่งหน้าเรายังสวยเลย
TikTok I love TikTok
<laughs> ใช
ออกมาซะ
่
เร็ว ออกมาซะ แล้วเดี๋ยวไปไหนกันนี่อ๋อเดี๋ยวพิมพ์เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงออกไปอีกยังไม่เสร็จพี่เดี๋ยวตอน
ไม่แล้ววันนี้มีพักไหนปะ
ตอนบ่ายไปพรรคประชาชนอีก
ไหนตอนตอนตอนเที่ยงมีมีอะไรคะวันนี้
ปลาสายใหญ่ไหม
อ่าเดี๋ยวตอนเที่ยงออกไปที่ชิดลมค่ะ
อืม
ชิดลม
อ่าพรรคประชาชนเขาจะเปิดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม
เฮ้ย
อืม
แล้วแล้วคุณพิธาเขาขึ้นเครื่องเข้ามาถึงยัง
ไม่รู้แต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องไปลุ้นกันว่าที่สามย่านมิตรทาวน์อะค่ะคุณคุณพิธาจะไปขึ้นเวทีหรือเปล่า
แถวจุฬาแถวจุฬา
อืม
เออเพราะว่า
อืม
ถ้าใครอยากเจอตัวจริง
ได้ยินแว่วๆมาว่าคุณพิธาจะมาแต่ไม่รู้ว่ามาจริงจริงเปล่า
มาแล้วขึ้นเครื่องเขาครบแล้วเขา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 นั่งเครื่องเขาพบเขานั่งเครื่องมาแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าในรายชื่อเขาอุบไว้ไงเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่ามาไหม
มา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 เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องแบบ คุณเท้งอะใครที่เขารู้จักอะคุณเท้งอะ
ใช่
เธอไปเธอไปเธอไปสัมผัสมาละกี่พรรคแล้วอ่าพิมพ์ตอนเนี้ย
ก็ก็ไปมาหลายพรรค
เออ
มีกล้าทำเมื่อวานก็เพิ่งไปมา
กล้าทำคุณ
เมื่อวานกล้าทำ
อะอะไรนะนาวาเอกอนุดิษฐ์
ใช
อนุดิตใช่
ใช่่คุณป๊อปคุณป๊อป ฉะนั้นเขาเป็นยุทธศาสตร์
แล้วพรรค
พรรค ช่วยแบบคิดนโยบายต่างๆแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานคุณ
แล้วพรรคเขาโดนร้องเรียนแล้วเขาทำไงอ่ะ
โดนร้องเรียนอันไหนพี่สสหรืออะไร
ไม่ชอบเรื่องการเมืองไหมเอาเรื่องอื่นไหมคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องชีวิตของเรากันดีกว่า เราเป็นนักข่าว
เข้ามาคอมเมนต์ได้นะทุกคนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะเช้าวันนี้
ทำทำทำสวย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 
<laughs> มีคนนินทานะคะได้ยิน
เข้าใจเข้าใจเร็วห้าร้อยขอห้าร้อยเดี๋ยวจะไปแยกย้ายแล้ว
ก็ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าช่องนิ้งมีคนติดตามเพิ่มขึ้นก็รู้เลยนะคะ
ช่องพี่ก่วย
นี่เขาไปป่วยตัวเองก็เชิญเชิญไปเอา
ว่ามา ไม่ ไม่หมายถึงว่าถ้ามีคนตามไปช่องนิ้งมากขึ้นแล้วทิ้งพี่
ไม่
อืม
ก๋วยไปนี่ก็รู้เลยนะคะว่าใครดึงไป
นิ้ง ทำยังไง ทำยังไงถึงเชิญนิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยมันที่ทำไม่เป็นอ่ะ
เชิญได้มันเชิญได้ค่ะ
ทำยังไงไม่รู้เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนิ้ง
collab เหรอ collab
ใช่
collab collab ยังไงอ่ะพิมพ์
เผื่อเผื่อวันไหนไปวิ่งหมาจะได้แบบไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดๆกันเลย
ให้โอกาส ใช่
เดี๋ยวนะมันต้องอยู่ตรงไหน
มันต้องตรงไหน
มันต้องเชิญตรงไหนทุกคนคะ ใครรู้รบกวนคอมเมนต์ค่ะเพราะทางนี้
ช่วยค่ะช่วยหน่อย
ใครทำเป็นรบกวนบอกด้วยค่ะ
ไม่รู้
เชิญอ๋อ
มันต้องทำยังไงอะ
เราเราก็คำเขียนคำว่าเชิญไอ้ตรงไหนตรงไหนว่าเชิญ ตรงไหนตรงอะไร
นี่อันนี้ป่ะ
อ่า
อ่าลอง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 สิ
รูปคนใช่ไหมเออนี่ไ
อ๋อนี่ไงเออ
อ่าตัวเองตัวเองก็เชิญตัวเองสิเชิญเชิญชื่อตัวเอง
ง แต่ต้องอยู่
อ๋อ
อันนี้
อยู่ต้องออนไลน์ก่อนอยู่ต้องไลฟ์ก่อนเปล่า
ต้องต้องชมอ๋อได้เดี๋ยวเป็น สวัสดีค่ะ
อุ้ยมาอีกหนึ่งสาวแล
สวัสดีค่ะ
ว่าจะบอกว่าวันนี้ในออฟฟิศค่อนข้างจะคึกคักถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะ
้ ว
เพราะว่าตรงนี้มีแต่คน I love my job ทั้งนั้นเลย
ฮะได้ เขากำลังไลฟ์สดต่อต่ออยู่มาแล้ว
เข้ามาทักทายคุณผู้ชมเร็ว
เข้ามาเข้ามา
เพราะว่าหนูก็โดนดึงด่วนมาแบบนี้แหละ
อุ๊ยวันนี้สาวๆเยอะอะ
หนูก็โดนดึงตัวด่วนมาเหมือนกัน หนูก็งงเออ
ป่วยเหรอใช่ช่องพี่กวยมามามาเ
ใช่
ต่อต่อ
ข้ามาเข้ามา
อืม
ไม่ไม่
โดนดึงด่วนมารายงานสด
วันนี้วันนี้คนนี้คนนี้เขาอยู่กับวันนี้เป็นบกแล้วคนเนี้ย
ค่ะ
คนนี้ค่ะ เอาหมุนได้หมุนได้ อันนี้คือคือ
อ๋อ
ผู้ประกาศพิธีกรรายการคับข่าว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ่าบอกที่ช่องต่อต่อช่องอะไร
ช่อง TikTok ตักอรวรรณค่ะ ฝากไปติดตามด้วย
ตัก
เยี่
นะคะ
อรวรรณ
ย
ส่วนส่วนสาวนี่สาวนิ้งก็คือช่องอะไร
เดี๋ยวเปิด TikTok ให้ทุกคนดูเลย
นี
ให้ไปกดเลย
นี
่
่
แล้วช่วยเข้าใจกันหน่อยยังไม่ถึงห้าร้อยบอกเอาห้าร้อยไง นี่จะสามร้อยแล้วเข้าใจเร็ว
ฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องนี้เลยแต่อาจจะไม่ค่อยได้ลงอะไรนะทุกคน
บกนั่งนี่หรือเปล่าคะ
บอกนั่งนู่น
อ้าวเหรอ
ใช่
ช่องนี้ช่องนี้ไปกดติดตามด้วยนะ
ตักไปนั่งนู่นก็ได้
หนูว่ามีวันนี้พี่ตั้มมาไงเราอะหนูว่านั่งเครื่องพี่ตั้ม
คะ
ไม่ตอนนั่งเครื่องนี่ไงพี่หนุนไง เอาโดนัทไปกินไหมนี่นี่พี่ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเหมือนกัน ไปเดี๋ยวบอกลาเขาแล้วแยกย้ายจะไปทำงานแล้ว
โอเค บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะขออนุญาตว่า
นี่มีคอมเมนต์มีคอมเมนต์มีคอมเมนต์ว่าอยากเกิดเป็นขนจมูกพี่แว่นจังครับ
ทำไมอ่ะ
เปิดอะไรนะ
อยากอยู่กับพี่ทุกลมหายใจเอ้
โอ้ย
อะไรหรอ
ย
แต่พี่เพิ่งกินปลาร้ามานะ
อะไรหรอไม่
มี
มีคน
เข้าใจ
คนคอมเมนต์มาพูดคุยกัน
แซว
ข่าวสด
นี่เนี่ยโอ้
อ๋อ
เนี่ย
ขอบอกว่าคนที่รู้ลึกรู้จริงครบถ้วนต้องตามนักข่าวสำนักข่าวไทยอสมท เพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
ใช่เข้ามาเข้ามา
ถูกต้องแล้วค่ะ
เราได้เวลาของเราไปทำงานแล้วนะคะ
ใช
เรามี่โอกาสเราจะมาใหม่นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
บ๊ายบา ย
ปิดเป็นไหมนะนิ้ง
ไม่เป็น
ตรงนี้นะคะคนนิ้งนี่ค่ะ นี่